นี่แหละครับพี่น้อง กองเขาน้อยของผม นกคารมดีครับ เป็นนกต่อที่หมานพอสมควรนะพี่น้องนี่ ย้ายคอนนอนแล้วครับ ได้ค่ายใหม่แล้ว จะออกเดินทางไวๆ นี่ครับพี่น้อง เซ็นสัญญาวาจากันแล้วว่าจะได้ไปลำทางอื่นแล้วล่ะ สิบ่ได้อยู่นำพ่ออีก ตกลงย้ายค่ายเรียบร้อยนะครับเด้อ กองเขาน้อย นกต่อตัวหมานผมก็ได้ นี่ครับ มาฟังคารมกันครับพี่น้อง นี่คือคำโยนของกองเขาน้อยนะครับเด้อ กำลังขึ้นพอดี สวัสดีพี่น้องแฟนคลับของเขียวคอนเดิมครับ วันนี้วันจันทร์ที่ 27 เดือนมีนาคมครับ สิปลายเดือนเดียว สองสามมื้อแล้ว เดือนมีนาเนี่ยก็ฮ้อนครับ ฮ้อนแฮง ผมออกบ้านได้ 6 โมง วันนี้ผมจะไปต่อนกเขาตัวหนึ่งที่ไปเจอไว้มื้อนั้น เป็นนกคารมครับ ผู้เฒ่าเก่าเอิ้นว่านกสามเสาเนาะ เจ้าพุทโธ โจโฮโกโจโก เจ้าพุทโธ โจโฮโกโจโกนะครับ ได้ยินชัดชัดเต็มหูเต็มตาเนี่ยแหละพี่น้อง ที่ว่าได้ตัวอ่าง 11 ค่ำมานั่นนะ หม่องเดียวกันครับ เป็นนกคารม หม่องนี้เป็นนกดีอยู่ ก็เลยไป พอดีไปเมื่อเช้ากับมงคลสยามครับ แล้วก็พะเนียดเถนของคุณพ่อกองเพิ่น บ่เห็น มิดมิดที่มันฮ้อนครับ อากาศฮ้อน แล้วนกบ่ขันเนาะ ที่ทงผมเลยกลับมาครับ ตอนนี้มันก็ 8 โมงแล้วล่ะ บ่พ้อนกเลย บ่พ้อนกถิ่นโตที่ว่า มื้อนี้มีเรื่องราวสิมาเว้ากันกับพี่กับน้องแฟนคลับผมนี่แหละครับ คือว่านกมันเป็นหยังบ่รู้ครับตัวนี้ ผมซื้อมา 6,000 ตัวนี้ครับ ริว เป็นนกริวตันคารม ดีดี ต่อมานมาน มาอยู่นำผมก็ต่อมานเด้ ต่อได้ได้ทุกเทื่อเลย คารมหนูบ่ต้องห่วงครับ หลายขนาด เลี้ยงไปเลี้ยงมาจั่งใดยังบ่เอานกซื่อๆ มิดซีรีไปเลยครับ มื้อนั้นไปต่อสามนกสามกุก สามกุกเรียกใส่กุกคารมตัวนั้น ใส่กันอยู่จนค่ำจนมืดมาจดกันนะว่ามันจะได้ละเด้ ก็บ่ได้ครับ จนมืดคาตาจนมืดกลับมา เข้าบัดนี้นกตัวนี้ บ่เอานกเลยครับ มิดซีรีแล้วก็มักละเมอนอนดิ้น กลางคืนดึกๆดิ้นจนขนใหญ่หลุดครับพี่น้อง ขนใหญ่หลุดบักหลายเป็นจังซี่ตลอดเลยครับนี่ครับขนใหญ่ขนปีกใหญ่หลุดผมก็บ่ฮู้สาเหตุว่าตื่นหยัง เป็นเองครับพี่น้องเป็นนกที่ละเมอแล้วตื่นดิ้น บ่ฮู้สิแก้จังไดเป็นมาดูเหรอเป็นขนขึ้นเต็มดีๆ ยามนอนเนี่ยก็สิละเมอดิ้นตึงๆๆๆขนหลุดเมิด จักสิแก้จั่งใดครับพี่น้อง นี่แหละก็เลยเอามาเว้าสู่พี่สู่น้องกันว่านกนอนละเมอ นอนดิ้นดึกๆ จักสิแก้โดยวิธีใดผมจะลองบ่คลุมผ้าลองเบิ่งอยู่ว่าสิเป็นจังใด มื้อนี้ สิเว้าให้ฟังว่า เจ้ากองเขาน้อยครับนกต่อผมตัวนี้ ได้เจ้านายใหม่แล้วเปลี่ยนค้อนนอนแล้วครับ เปลี่ยนค้อนนอนแล้วกองเขาน้อย อารมณ์ดีดีเด้ สิได้ไปอยู่นำนายใหม่แหละครับพี่น้องเดินทางไวๆนี่แหละตกลงกันแล้วล่ะว่าสิย้ายสโมสรย้ายค่ายกัน นะครับกองเขาน้อยสร้างชื่อเสียงให้ พอได้ลูกนะ ตกลงสัญญา ค่าล่ำค่าจ้างกันเรียบร้อยแล้วครับได้เสียกันแล้วล่ะแต่ก็รอเดินทางกันซื้อ แล้วก็เอาอีกตัวนึงที่ได้อ้างชีวิตค่ำนั่นพอดีพี่น้องเพิ่น โทรมาขอ จะเอาไปเลี้ยงเพิ่นว่า ได้สินสอดทองมัน <coughs> เป็นที่พอใจก็เลยจะได้ย้ายบ้านละอ้าง11ค่ำที่ได้เมื่อก่อนนี่ ได้เมื่อวานนี่เนาะเอ้ยบ่แม่นได้เมื่อก่อนในวันเสาร์ครับ อ้างตลอดอ้างต้องยกก็ว่าได้นั่นได้ จะได้ไปละจะได้ย้ายจากกันละ คันเฮาเวลาเบิ่งแบ่งของพี่น้องเพิ่นมาขอมาแบ่งไปเลี้ยงไปดูไปเลี้ยงไปลำ เพิ่นอยากมีความสุขกับนกเฮาจังซี่ก็ ผมก็บ่ได้ขัดขืนครับอยากได้ก็แบ่งกันไปสมบัติผัดกันชมเนาะ ก็สิได้ให้เพิ่นไปนั่นล่ะ ตกลงกับว่าย้ายบ้านย้ายซ่องกันไว้ๆนี่นะครับ 2-3 มื้อนี่แหละ ตัวเลี้ยวโอ้ยตัวไอ้อ้างตลอดนั่นก็ได้ แต่ว่าเฮาก็มาหาวิธีการแล้วสิเฮ็ดจังไดนกผมตัวนี้มันจังสิบ่ดิ้นยามมื้อคืนจังสิบ่ละเมอนี่ครับ6,000บ่น้อยเด้ราคาซื้อก็ได้ ค่าลมก็ดีพร้อมนะเป็นนกริ้วตันชัดๆเด้ครับนี่แต่ว่าค่าลมดี ต่อมัน แต่ว่ามาหยุดขันซื่อๆไหมบ่เข้าใจความหมายนะ นี่ครับพี่น้องเลยให้พี่น้องมาเบิ่งนำกันหน่อยผู้ใดมีวิธีการก็ช่วยแนะนำผมได้เด้อเด้อ บางจุดผมก็บ่ฮู้อันใดพี่น้องฮู้ก็บอกกันมาแต่ว่าผมสิบ่คลุมผ้าเลยลองเบิ่ง พอคลุมผ้านอนล่ะดิ เอาละครับมื้อนี้ฝากความสุข ความบันเทิง เกี่ยวกับการ ได้เห็นนกเขานะครับมาเว้ากันตรงไหนมีปัญหาตรงไหนจุดที่จะต้องแก้ไข ปรึกษากันได้ครับวงการเดียวกันนะครับพี่น้องเนาะ เอาละครับวันนี้ผมก็จะได้ ยุติคลิปนี้ไว้เพียงส่ำนี้ครับ ทักทายกันใหม่กับคลิปหน้านะครับเนาะ ก็ฝากอีกทีนึงครับ ท้ายคลิป หัวสาวอาจารย์แหม่มเด้อ 250 บาทเท่านั้น ราคามาผ่านทางอาจารย์โบ นกเขาใหญ่สายคล้องมาว่า 250 บาทนะครับ พี่น้องผู้ใดอยากได้หัวสาวดีๆ ก็ติดต่อผ่านอาจารย์แหม่มไปเลยครับ เฟซบุ๊กเพิ่นก็ศักดิ์สยาม ยืนยงนะครับนะ หรือจะติดต่อผ่านไปทางผมนี่ก็ได้ครับ 0896678831 ครับพี่น้องครับ ยินดีตอบทุกคำถามครับที่รู้ สวัสดีครับ